สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ KIOCHNNEL อีกแล้ว วันนี้เราเพิ่ง เจอใน KineMaster นะครับ ก็คือ อะไรวะ เหมือนกับ มันจะเป็นตัวกล้องใช่ไหมแล้วเราก็กดเข้าไปมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับผมไปเจอเขาเขียนว่าคาเมล่าอันนี้ก็เขียนอะไรไม่รู้จำไม่ได้เลยนะครับ ก็ลองไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองก็มาลองอีกครั้งนะครับ ก็คือ ลองดูว่าถ้าเรานะครับถ่าย โดยการที่เราถ่ายไปเลยอะโดยที่ไม่ใช้ KineMaster นะครับ มันต้องรอไปที่รอนานมากนะครับ ก็ผมก็เลยถ่ายอย่างนี้นะครับ มันจะแบบฟุบเร็วไปเลยนะครับ ไม่ต้องมารอลงรอโคตรนานเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวอัจฉริป่ะวะอัศเจรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่แต่ที่เรารู้นะ มันจะรอนานมากนะคะ ถ้าเราคลิปยาวหรือคลิปสั้นประมาณนี้นะครับ คือมันรอนานนะครับคือผมก็ขี้เกียจรอนะ โอเค แล้วก็มาถ่ายใน KineMaster เลยก็เพิ่งรู้นะครับ ว่ามันมีอย่างนี้ด้วย ผมก็โอ้เราคิดว่าเหมือนกับถ่ายแล้วจะต้องมารออีก แต่จริงไม่ใช่นะครับ มันถ่ายได้เลยนะครับ ก็เจ๋งที่สุดแล้วนะครับ ใน KineMaster นี้เออโอเคครับ ก็ขอลาจบเพียงเท่านี้นะครับ มาบอกเกี่ยวกับ KineMaster เท่านี้นะครับ ก็บางคนอาจจะรู้กันหมดแล้วนะครับ โอเค ก็ผมเพิ่งรู้ไงอะ ก็เพิ่งใช้อ่ะ เออ มีไรจะไฟเหรอเออจะเล่นเราเล่นโอเคครับ ก็ขอลาจบเพียงนี้ สวัสดีครับ